ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบางประกงก็เตรียมที่จะสเก็ตภาพกลุ่มกาดกปปส.ที่รุมทำร้ายแนวร่วมนปช.ยืนยันนะคะว่าหลักฐานโยงไปถึงใครใหญ่แค่ไหนเจอเข้าคุกแน่ฐานร่วมกันพยายามฆ่าค่ะขณะที่คนร้ายลอบปาระเบิดสำนักงานปปช.และบ้านพักแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ไร้คนเจ็บแล้วก็คาดนะคะว่าหวังสร้างสถานการณ์ค่ะ พันตำรวจเอกสะทองออยผู้บังคับการนะคะสถานีตำรวจภูธรบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการติดตามตัวกาดกปปส.ที่ทำร้ายร่างกายนายยืมนินล่าแนวร่วมนปช.และนำมาทิ้งที่แม่น้ำบางปะกงนะคะว่าล่าสุดค่ะผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นตามลำดับและก็ได้สั่งการให้พันตำรวจตรีสถาพรสอนเต็มพนักงานสอบสวนสอบรายละเอียดเพิ่มเติมและก็สเก็ตภาพตำหนิและรูปพรรณของกลุ่มคนร้ายคาดว่ามี 4-5 คนและได้ระดมกำลังหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมทั้งพยานวัตถุและพยานบุคคลโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆจนถึงจุดเกิดเหตุยืนยันนะคะว่าหลักฐานโยงไปถึงใครระดับไหนถูกดำเนินการตามกฎหมายในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าแน่นอนค่ะขณะเดียวกันได้เกิดเหตุคนร้ายลอบขว้างระเบิดใส่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่ถนนสนามบินน้ำตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีโดยระเบิดตกใส่สนามหญ้าด้านหลังสำนักงานเป็นหลุมขนาดใหญ่แต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดได้เข้าตรวจสอบแล้วนะคะต่อมาได้เกิดเหตุคนร้ายปาระเบิดบ้านพักของนายณัฐพลทิพย์สุวรรณแกนนำกปปส.เลขที่ 4 ซอยสุขุมวิท 18 แขวงและเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครเมื่อเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบก็พบเป็นระเบิดชนิดขว้างแบบ M1A9 ของกองทัพบกประเทศไทยเป็นผู้ผลิตตกอยู่ในบริเวณประตูบ้านลักษณะถอดสลักออกแล้วพันด้วยเทปพันสายไฟแต่ระเบิดไม่ทำงานคาดนะคะว่าคนร้ายข่มขู่และสร้างสถานการณ์ค่ะ